ว่เป็นงานที่ใหญ่งานทีใหญ่เลยนะใหญ่ที่เชิญคนเข้ได้นมาลุกไปจหรืออะรันนะครับ แค่แค่เนี่ยต่าง้องให้ย้อีวามมีต้องมีมือด้วย้องมเหตนอง่ารตงไปยังสื่อสวมรวรอะไรนะจจว่าความที่ที่ได้กกระทให้ให้แล้วโดยที่ไม่คาดอะไรนีติดัไง จริงว่านัระหว่างนั่ป uh> ัอรได้แีบก็่ต่อครับก็น้งน้องก็เคยไปเากนอาก็เป็นหมอนั่งคุยอตอนเด็กๆตอนเด็กน้องเคยเขาเรียกว่าอะไรกคว่าถ้าทำงาผลอะไรเลยภาษาที่อยู่กับนั้นแล้แว่นนที่เรานั่ง ปีเลยเ่าหลักได้หลายานกายเลครับอนคนทาวะันจครับว่ามีขึ้นไหมถึงแล้วยแบบนี้ไม่ไปใครโบก็เป็นที่ที่ทกแล้วทกี่นี่นะครับอย่างเช่นในที่บอกครับเป็นงานที่รอินด้วยเหลือคนในประเทศนี่ยนะครับ ที่ผ่านแคพ้เพื่อนาแข่งแพ่นาะแล้อยากจะให้ทุกคนช่วยบริจาคช่วยวิ่งวิ่งเพื่อสภาพของเราด้วยแล้วก็เพื่อแข่อแข่งกันแล้วนะบส่องที่หกเก้ล่าสุดก็น่าจะเป็นเจ็ดกันตานะครับที่จะมาแดนแล้ววันที่ห้ากรุงาคมนธนี้นะครับก็ชมรุ่งในทางทุกเจ็ดนะครับแดนถ้าใครไม่ได้ดูถดก็สามารถดูย้อนหลังได้ทางเอ็นบีด้วยนะ

ไปสูบไปเชงใช่ไหมไม่จะเอาสอัมภาษณ์หลักผูตัวชายกาตามไปอีกแลนเอา